ท่านผู้ชมรู้ไหมครับบริษัทที่ผลิตเหล็กใหญ่ที่สุดในเยอรมนีย้ำใหญ่ที่สุดในเยอรมนีปลดพนักงานออกเกือบครึ่งบริษัทบริษัทนี้มีอายุมากกว่า สองร้อยยี่สิบสี่ ปีนั่นก็เพราะว่านาทีนี้เนี่ยนะครับอุตสาหกรรมของเยอรมันและเศรษฐกิจเยอรมันนั้นสะบักสะบอมทีเดียวครับ สำหรับคนที่อยู่ยุโรปนะครับก็คงจะรู้จักชื่อของบริษัทนี้โดยเฉพาะคนเยอรมันก็คือบริษัทที่มีชื่อว่า Thyssenkrupp นะครับมันเป็นภาษาของเยอรมันนะฮะ Thyssenkrupp เนี่ยเป็นบริษัทยักษ์ใหญ่แบบระดับตำนานเลยทำไมผมใช้คำนี้ก็เพราะว่าอายุอานามของ Thyssenkrupp เนี่ยก็คือเป็นผู้ผลิตเหล็ก ชื่อดังยักษ์ใหญ่เบอร์หนึ่งของเยอรมันและมีอายุมาถึง สองร้อยยี่สิบสี่ ปีคือเขาเปิดตั้งแต่สมัยยุคยุคทศวรรษที่ หนึ่งพันแปดร้อย จนถึงปัจจุบันเนี่ยนะครับปรากฏว่าออกมา เปิดเผยฮะว่าในที่สุดเนี่ยนับจากนี้เป็นต้นไป หก ปีเต็มๆเนี่ยนะครับเขามองเห็นเกี่ยวกับเรื่องของอุตสาหกรรมเหล็กทั่วโลกมีปัญหาจริงๆครับและโดยเฉพาะยิ่งถ้าสภาวะเศรษฐกิจไม่ฟื้นตัวอย่างนี้ตลอดจงหลายๆปัจจัยที่ตอนนี้กำลังถาโถมมาเกี่ยวกับเรื่องของการใช้การค้าไม่ว่าจะเป็นสินค้าราคาถูกไม่ว่าจะเป็นเรื่องนโยบายการค้าที่จะมีความรุนแรงและปกป้องแต่ละประเทศของตัวเองมากยิ่งขึ้นเนี่ยนะฮะความต้องการในการใช้เหล็กในอุตสาหกรรมจะลดลงเรื่อยๆจนกระทั่งเขาประกาศเลยหกปีจากนี้ไปเนี่ยนะครับ Thyssenkrupp ซึ่งเป็นบริษัทที่ผลิตเหล็กใหญ่ที่สุดในเยอรมนีเนี่ยนะครับอายุกว่าสองร้อยยี่สิบปีเนี่ยปลดพนักงาน หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน คนในหกปี หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน คนนี้คิดได้เท่ากับเท่าไหร่รู้ไหมฮะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพนักงานในปัจจุบันเพราะว่าเขามีคนทำงานทั้งหมด สองหมื่นเจ็ดพัน คน และส่วนใหญ่ที่จะปลดเนี่ยนะฮะอยู่ในเยอรมันล้วนๆการปลดนั่นก็หมายความว่าต้องมีการปิดโรงงานถูกไหมฮะทางด้านของ Thyssenkrupp ไม่ปฏิเสธว่าจะมีการปิดโรงงานเกิดขึ้นโดยเฉพาะโรงงานที่ผลิตสินแร่เหล็กหรือว่าผลิตเหล็กกล้าทั้งหมดที่อยู่ในเยอรมันนะครับทีนี้การปลดของเขาอย่างที่บอกเขาว่าเขาใช้การทยอยจากนี้ไปหกปีเต็มๆนะฮะ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน คนเนี่ยเขาจะแบ่งออกเป็นสองเฟสหรือสองระยะระยะแรกเนี่ยปลดเลย ห้าพัน คนภายใน สองพันสามสิบ ตอนนี้อยู่เท่าไหร่ สองพันยี่สิบสี่ ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นไล่ไปเลยหกปีเนี่ยนะครับจะเป็นการทยอยปลดทั้งหมด ห้าพัน คนนะครับทีนี้อีก หกพัน คนก็จะถูกปลดเหมือนกันหรือว่าถูกลดเหมือนกันฮะโดยการอะไรทราบไหมฮะ แยกบริษัทในเครือของ Thyssenkrupp เนี่ยออกไปโตด้วยตัวเองนะครับไปเป็นบริษัทที่เอกเทศเลยอิสระเอ่ยไม่ขึ้นกับบริษัทแม่เลยนะฮะและในขณะเดียวกันก็จะมีการยุบรวมบริษัทในเครือบางแห่งออกไปซะแล้วก็ไปดูครับว่าอนาคตอุตสาหกรรมอะไรที่น่าสนใจอย่างนี้เป็นต้นนั้นทั้งหมดเนี่ยเบ็ดเสร็จก็คือ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน คนจะถูกปลดออกจากบริษัทแม่นะฮะแล้วก็ไม่ได้ปฏิเสธเลยสำหรับการปิดโรงงานเพราะบอกว่าจะมีการปิดโรงงานแห่งแรกในเยอรมนีเนี่ยนะครับคือโรงงานที่มีชื่อว่า Krusenthal Eich นะครับ Krusenthal Eich เนี่ยนะฮะจะปลดพนักงานห้าร้อยคนแล้วก็ปิดโรงงานนี้ด้วยนะครับนอกจากนี้แล้วเนี่ยนะครับถามว่าทำไมเขาต้องทำอย่างนี้เพราะว่าเป้าหมายสำคัญของเขาคืออะไรทราบไหมฮะลดค่าใช้จ่ายให้ได้ สิบเปอร์เซ็นต์ ในระยะยาวหกปีจากนี้ไป ถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับเขาร่ายยาวออกมาครับในแต่ละเหตุผลต้องยอมรับเลยนะครับว่า Thyssenkrupp เนี่ยนะครับมีผลการดำเนินงานแน่นอนครับแสดงว่าไม่ดีไม่งั้นไม่ปลดพนักงานตัดลดค่าใช้จ่ายนะครับนอกจากนี้แล้วเนี่ยนะครับยังลดกำลังการผลิตลงอีกด้วยนะฮะทุกวันเนี่ยเขาผลิตเหล็กประมาณ สิบเอ็ดจุดห้า ล้านเมตริกตันต่อปีนะฮะแต่เขาจะลดเหลือลงเพียงแค่ แปดจุดเจ็ด หรือว่าแค่ เก้า ล้านเมตริกตันหายไปไม่ต่ำกว่า หนึ่งจุดห้า ถึง สอง ล้านเมตริกตันต่อปีแสดงว่าลดกำลังการผลิตเหล็กลงเท่าไหร่ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ท่านผู้ชมเห็นไหมฮะ ปลดคนเกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพนักงานในบริษัทลดกำลังการผลิต ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ผลประกอบการไม่สู้ดีนักปิดโรงงานต่อและเป็นอุตสาหกรรมที่เกี่ยวกับเหล็กท่านผู้ชมพอมองเห็นภาพออกไหมฮะ และเยอรมนีเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของอุตสาหกรรมที่แข็งแกร่งด้วยอุตสาหกรรมหนักของโลกมาเป็นเวลานับตั้งแต่นู่นเลยนะฮะช่วงตั้งแต่สงครามโลกเป็นต้นมา ดังนั้นเรากำลังจะบอกว่าอะไรครับ เศรษฐกิจโลกมีปัญหาจริงๆฮะโดยเฉพาะในปีหน้าและมองกันในระยะกลางคือ ห้าถึงหก ปี การลดความต้องการใช้เหล็กการถูกเหล็กราคาถูกจากเอเชียซึ่งก็พูดกันตรงๆอย่างจีนเนี่ยเข้ามาตีตลาด ภาวะเกี่ยวกับเรื่องของตลาดยานยนต์โดยเฉพาะรถ อี วี ในยุโรปที่ไม่ขยายตัวและอย่างซบเซาเพราะฉะนั้นความต้องการในการใช้เหล็กผลิตรถนั้นลดน้อยถอยลงไป นอกจากนี้แล้วเนี่ยนะครับถ้าใครติดตามคุยกับบัญชาแล้วก็เศรษฐกิจเยอรมนีท่านจะรู้นะครับว่าขณะนี้อุตสาหกรรมรถยนต์ในประเทศเยอรมนีเนี่ยเกิดภาวะที่เปราะบางอ่อนแอและก็ถอยหลังซบเซาโดยเฉพาะยิ่งค่ายอันดับหนึ่งที่สุดในยุโรปหรือว่าค่ายอันดับหนึ่งที่สุดในเยอรมนีก็คืออะไรครับ Volkswagen เอ จี เนี่ยเริ่มตั้งแต่วันนี้แล้วนะฮะพนักงานประท้วงกันเก้าโรงงานทั่วประเทศเยอรมนีครับเพราะเนื่องจากว่า Volkswagen นั้นใช้แผนการตัดลดค่าใช้จ่ายอย่างชนิดที่รุนแรงที่สุดไม่งั้นเขาไม่รอดนะครับและนอกจากนี้ค่ายอื่นเนี่ยก็มีรายงานแจ้งมาว่าตัดลดค่าใช้จ่ายทั้งสิ้นเช่น Mercedes-Benz นะครับ Daimler เอ จี ที่เยอรมนีเหมือนกันนะครับดังนั้นก็จะเห็นได้เลยครับว่าไม่ว่าจะเป็นลูกค้าขาหลักในอุตสาหกรรมผลิตรถยนต์ซึ่งตอนนี้ซบเซาและถดถอยความต้องการใช้เหล็กก็ลดน้อยลงเหล็กจีนที่ราคาถูกถูกตีเข้ามาในตลาดนะครับรวมถึงตลาดรถ อี วี เองก็ถดถอยลงไปนะครับ Thyssenkrupp เนี่ยนะครับตั้งเมื่อในยุคทศวรรษอย่างที่ผมบอกไปครับปี หนึ่งพันแปดร้อย นะครับมีอายุมาถึงปัจจุบันก็ สองร้อยยี่สิบสี่ ปีนะครับและที่สำคัญเนี่ยนะครับปรากฏว่าตอนนี้มูลค่าของตลาดของบริษัท Thyssenkrupp ซึ่งเป็นผู้ผลิตเหล็กใหญ่ที่สุดในในเยอรมนีนี่นะครับหดตัวลงมาเหลือแค่ แปดหมื่นเจ็ดพันหกร้อย ล้านบาทนะฮะนี่เป็นการลดลงมาถึงเกือบครึ่งหนึ่งเมื่อสองปีที่ผ่านมานะครับนั่นก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ต้องระวังกันแล้วนะครับหลายคนถึงถามว่าเศรษฐกิจปีหน้าจะเป็นอย่างไรอย่างที่ผมบอกไปนะฮะ